ครับคลิปนี้ <coughs> ไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ <coughs> ไม่ได้ไปไถนากันฝนตก ไปไถได้ครึ่งวันฝนตกครับแฉะไปเลย นะครับ <coughs> เฉอะแฉะไปหมดครับ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆ เอามาดู อ่า มาดูสวนเนาะกำลังปรับพื้นที่ว่าจะทำอะไรดี นะครับ โซลาร์เซลล์ สองแผง เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ แต่ตอนนี้ใช้อยู่แผงเดียว สองแผงไฟเกินแต่ปั๊มก็แรงครับ ใช้แผงเดียวน้ำก็ไหล แต่ถ้าแดดร่มๆเสียบไฟสองแผง น้ำก็ไหลครับแต่ตัวนี้แดดแรงใช้แผงเดียว ก็ไหลไม่แรงครับปั๊มตัวเล็ก
สไลเดอร์สี่อันเลย
นะครับนางเงือก
เดี๋ยว พ่อดู นี่สไลเดอร์ นี่ พ่อนี่ไงสไลเดอร์ตั้งสี่อันอย่างใหญ่เลย
โอ้เจ็บตูดเนี่ยมันเจ็บตูดเนี่ยเจ็บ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 
มันมันติดตูดน่ะหนูเล่นแล้วมันเจ็บตูดนี่สี่อันหนึ่งสองสามสี่
สไลเดอร์ครับเด็กน้อย นะครับน้ำ แดดไม่ออกก็ไหล นะครับ
เจ็บตูด
แดดไม่มีนะครับ
อยากปีนแบบลื่นๆบ้าง เจ็บตูด
สนุกสนาน อันนี้อันนี้เป็นเกาะ
ก็ที่ทุ่งเนอะ อ้า
<laughs>
เที่ยวฟังไป
นะครับเดี๋ยวรอน้ำ ตอนนี้จะมีที่ระบายครับน้ำจะไม่เต็ม ระบายออกเอ่อคลอง เอ่อคลองหน้า ทางเข้านะครับ
แล้วมันลื่นด้วยแล้วหนู
ติดถนนใหญ่เป็นคลอง
เที่ยวแล้วหนูวิ่งมาแล้ว
ไปลงเอาคลองใหญ่
ลุมลุมแล้วหนูวิ่งมามันลื่นพื้นเลย
นี่ครับแดดร่มๆมันมันจะไม่ค่อยไหลต้องเสียบสองแผง สองแผงไม่มีแดดก็ไหลครับ จะพาไปดูรอบๆนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ไถนาไปดูรอบๆกัน อยู่กับครอบครัวครับวันนี้หนีโควิด
ต้องไปทางนู้น
นะครับ นี่จะมีเกาะนะครับ อันนี้ฝีมือของตัว ห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่าไม่ต้องจ้างรถไถ ไม่ต้องจ้างรถแบ็คโฮนะครับ นี่ดันเอา <coughs> ส่วนข้างบนนี้ก็เอาดินมาเทอยู่ สองร้อยกว่าเที่ยวนะครับส่วนบ่อนี้ก็เป็นนาเก่า นาเดิมนะครับไม่ได้ถมเพียงแต่ดัน ดันขึ้นมานะครับเป็นขอบ นะครับฝนตก ไปไถนาได้ครึ่งวันวันนี้ นะครับเกาะเกาะกลางน้ำ
น้ำจะหมดแล้วพี่เชื่อม พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียบอีกแผงหนึ่งมันก็ไหลเดี๋ยวไม่ได้เสียบ นะครับไหลเบาๆไม่มีแดดครับ <coughs> นี่ครับ รอบส่วนนาข้างๆเขาก็ถมนะครับแต่เขาถมหมดเลย ผมถมก่อนก่อนเพื่อนบ้านอ่าตอนนี้ แต่ผมถมแค่รอบๆนะครับ ตอนนี้จะ เป็นเกาะเกาะตรงกลาง ครับ ส่วนฝั่งนี้ด้านหน้าแผงโซลาร์เซลล์ บ่อสี่นิ้ว นะครับ สนุกสนานครับเด็กๆวันนี้ <laughs> ครับฝนตกน้ำเต็มเลย
เมื่อกี้หนูลื่นปื้ดเลย
เนี่ยทำสไลเดอร์ตรงเนินฝั่งฝั่งพี่เชื่อมนั่นนะ มันแข็งมากดินแข็ง
แข็ง
เจ็บตูดเจ็บตูด นางเงือกนางเงือก <laughs>
เย็น เย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเสียบไฟเพิ่มนะ
ดูดิเสียบไฟอะไรอ่ะ
โซลาร์เซลล์ เนี่ยครับ จะไหลเอื่อยเอื่อยแผงเดียวแดดไม่มี ฝนตกครับ นะครับเนี่ยตรงนี้เป็นรูระบายครับ บายน้ำออก เนี่ยโดน รถไถชนนะครับหัก เดี๋ยวเอาท่อมาใส่ต่อหน่อยหนึ่ง นะครับไหลเบาๆเดี๋ยวผมไปเสียบดูแดดไม่ออก
ใส่น้ำเขาลึกมั้ง
อันนี้เพิ่งมาติดตั้ง ได้ได้สองวันแต่เจาะนานแล้ว นี่ครับสองแผงแต่ตอนนี้ต่อแผงเดียวแผงเดียวถ้าแดดออก น้ำไหลปกติถ้าแดดแรงก็ ถ้าสองแผงไฟมันเกินนะครับมันจะตัด นี่ครับปลั๊ก นี่ครับอีกแผงหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมเสียบ นะครับเสียงน้ำไหลแล้วครับ ไม่มีแดดนะครับ ฝนเพิ่งตก เสียงน้ำไหลของเขาดีจริงๆครับแผงเดียวก็ไหลแดดออก แต่ถ้าแดดแรง ถ้าต่อสองแผงมันจะตัดนะครับ อันนี้ไม่มีแดดนะครับน้ำไหลแล้ว นี่ครับ นี่ครับฝนตกแฉะๆฟ้ามืดอยู่ เดี๋ยวพาไปดูมันไหลไหมออกปลาย แต่มันจะไหลไม่แรงครับปั๊มตัวเล็ก ไม่กินไฟ
มาหนูเล่นอันนี้นะ มาดูพวกหนูจะเล่นสไลเดอร์พร้อมกัน มาดู อย่า อย่าจับไม่จับมือเหรอ อย่าเพิ่งสไลเดอร์
เนี่ยครับไหลแล้วครับ
อย่า
ไม่มีแดดไม่ไม่มีแดดก็ไหล
ไม่เชื่อมาเลย
อ่าไม่ต้องกลัวโควิด น้ำกรุงเทพไม่ได้เล่นแล้วก็มาเล่นที่นาเนาะ
ได้
<laughs>
ใช่ดิ มาจับ หนึ่งสองเฮ้ยอย่าจับเพ หนึ่งสอง อย่าเพิ่งสไลด์
เนี่ยจะได้มีภูมิต้านทานเชื้อโรคครับ เด็กบ้านนอกครับยุคโควิด
เยี่ยม
ที่หนึ่งไร่ครับตรงนี้
ไม่
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรครับเจาะแต่น้ำใส่บ่อ โครงการมันจะเลี้ยงปลา ส่วนข้างๆนี้ก็น่าจะได้ปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าต้น กะว่าจะปลูกต้นกล้วยนะครับ กำลังหาอยู่
เดี๋ยวพี่เชี่ยวมาเลย อย่าเพิ่งมาหนูเห็นในน้ำมันเป็นร่องๆเลย อย่าเพิ่งมานะพี่
พี่ขอเล่นคนเดียวบ้างสิ
เร็ว
หนูต้องขึ้นต้องขึ้นฝั่งที่ไม่ลื่นอ่ะ
โอ้พี่ขอเล่นคนเดียวบ้างมันไม่สนุก
เดี๋ยวเดี๋ยวล้มหัวทิ่มมา
เด่นนั้นเอา ไม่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 
ภูมิ
โยนให้มันลื่นๆ
ปัญญาของเด็กบ้านนอกครับมา เนี่ยครับเย็นๆข้างๆเขาปลูกหญ้านะครับ ของผมยังไม่ทำอะไรเลย เนี่ยครับฝั่งนี้เขาก็ เพิ่งใส่รั้วไป ผมก็ปิดรั้วข้างหลังกันวัว
ไปเลย
เขาก็ปลูกหญ้า
ลื่น
<laughs> พอยังพอยัง
ยัง
ยัง
สนุก
สนุก
อ้าวโทรศัพท์ใครโทรศัพท์พ่อเหรอ
อืม
เล่นตรงนี้ก็สระใหญ่นะ
เล่นนู่นแหละเล่นนู่นแหละ เราวิ่งแข่งกันไหม อ๋อ ไปถึงนู่นอ้อมแล้วไปอ้อมเกาะนู่นน่ะแล้วก็กลับมา <laughs>
อ้อมเกาะหมุนวนใช่ไหมเพาะ
นั่นแหละแหละวิ่งจากตรงนี้แล้วไปนู่นอ้อมเกาะแล้ววิ่งกลับมา
มา
ใครจะแล้วก็มาขึ้นสไลเดอร์ลงใครใครลงได้ก่อน
ชนะ
อ่าไป <laughs> คนเล็กมาก่อนนะครับคนเล็กล้มไปแล้ว อ่ะเร็ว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  <laughs> อ่ะขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นลงสไลเดอร์
น้ำเข้าจมูก
<laughs> อ่าลงสไลเดอร์อ่ะไปเชื่อมก็วิ่งขึ้นไป เออน้ำพุได้ที่หนึ่งเอาวิ่งขึ้นไปอ่าเราลงสไลเดอร์
หนูตัวหนัก แย่หนูต
<laughs> หนักตูด
หนู หนูอะลื่นแล้ว
อ่ะคนพี่หนักตูด
น้ำมันเข้าจมูกอ่ะ
ว้าว อ่ะ bye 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 กล้องก่อน
เฮ้ย
อ่ะ bye bye เชื่อม bye bye
โอ๊ย
<laughs> อ่าอ่านี่แค่นี้ก่อนนะครับ